ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเดินตรวจแปลงนะครับ หลังจากเมื่อคืนครับฝนตกหนักนะครับผม ฝนตกหนักกันมา สามสี่ วันนะครับผมสำหรับภาคอีสานนะครับเนาะ วันนี้ก็จะพามาเดินตรวจแปลงนะครับ และก็จะมาบอกเอ่อเรื่องน้ำนะครับผมน้ำที่รดนะครับผม เอ่อน้ำที่ไช้รดทุเรียนนะครับผม ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาอีกแล้วครับท่าน ว่านะครับผมน้ำบาดาลนะครับผมน้ำบาดาลรดได้ไหมนะครับ น้ำบาดาล น้ำบ่อน้ำประปานะครับ น้ำบาดาลน้ำบ่อน้ำประปารดได้ แบบไหนดีแบบไหนดีกว่ากันนะครับ แบบไหนดีกว่ากันนะครับเนาะวันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สำหรับ เอ่อเรื่องน้ำนะครับน้ำที่ไช้รดทุเรียนนะครับ บางคนก็บอกว่า น้ำบาดาล รดไม่ได้นะครับรดไม่ดีนะครับทุเรียนทุเรียนจะไม่เติบโต นะครับ ก็มันอยู่ที่ค่า พี เอช ของน้ำนะครับผม ก็ชิมดูครับ ชิมชิมดู เปิดน้ำก็ชิมดูว่า สำหรับน้ำบาดาลนะครับถ้ามีรสก่อยก็ไม่ควรนำมารดนะครับ ถ้ามีรสก่อยๆก็ไม่ควรนำมารดควรจะไปพักน้ำไว้ก่อนครับพักน้ำไว้ก่อนครับ ต้องทำบ่อพักน้ำนะครับ สำหรับที่ บ่อน้ำที่บ่อบาดาลที่ไม่ลึกนะครับก็รดได้นะครับผม ผมก็ไช้น้ำบาดาลรดนะครับแต่ว่าผมของผมบ่อไม่ลึกนะครับ ก็ใช้อาบ ใช้ล้างหน้าแปรงฟันได้นะครับผม ก็เหมือนน้ำทั่วไปครับเหมือนน้ำฝนครับ ไม่มีรสไม่มีกลิ่นอะไรนะครับก็ใช้รดทุเรียนได้นะครับผมสำหรับน้ำบาดาลนะครับผม สำหรับเขตอำเภอเอ่อคอนบุรีนะครับผมโคราชนะครับ เป็น เมืองน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับเมืองต้นน้ำมูลนะครับ ก็ น้ำส่วนน้ำเอ่อประปานะครับน้ำประปาครับ น้ำประปาที่อยู่บ้านนอกนะครับ จะไม่มีคลอรีนนะครับ จะไม่มีคลอรีนนะครับ ไช้รดได้เช่นกันนะครับผมดีเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเขาจะได้สูบขึ้นมาพักไว้ในแท้งแท้งน้ำนะครับ พักไว้ในแท้งนะครับ เพื่อจะปล่อยให้ชาวบ้านใช้นะครับ ก็นั่นก็เป็นการพักน้ำไปในตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับน้ำประปาหมู่บ้านนะครับเนาะก็ดีนะครับ ดีกว่าน้ำบาดาลที่สูบมารดเลยนะครับ ก็น้ำประปาก็ดีกว่านะครับสำหรับที่ไม่มีคลอรีนนะครับ เอ่อมันจะต่างกับในเมืองนะครับที่เขาใช้เอ่อเครื่องกัน เครื่องกันกรองน้ำนะครับ เอ่ออย่างนั้นเขาก็อาจจะใส่คลอรีนด้วยนะครับ อาจจะใส่คลอรีนก็ ทางที่ดีก็ควรนำมาพักก่อนนะครับพักน้ำไว้นะครับ พักน้ำทำบ่อพักน้ำหรือ ทำแท้งนะครับแท้งพักน้ำนะครับ สำหรับน้ำประปาในเมืองในแบบแบบที่มีกรองน้ำนะครับ แบบที่มีเครื่องกรองน้ำนะครับ เขาอาจจะมีคลอรีนนะครับ มีกลิ่นนะครับ มีคลอรีนมีกลิ่นนะครับ แบบนั้นรดไม่ได้นะครับผม ก็ควรจะพักน้ำไว้ก่อนนะครับ ก็ของผมก็ไช้น้ำบาดาลรดนะครับผม ก็สังเกตที่ต้นทุเรียนเป็นหลักนะครับ ก็ต้องสังเกตที่ต้นทุเรียนเป็นหลักนะครับว่าเขาจะตอบสนองแบบไหนนะครับ เขาจะตอบสนองยังไงนะครับ ก็สังเกตดูที่ต้นไม้ของเราเป็นหลักนะครับผม ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีไหมนะครับ สำหรับน้ำที่เรารดนะครับเนาะ อย่างเช่นเอ่อต่อไปนะครับ เป็นน้ำบ่อน้ำสระนะครับผม น้ำบ่อน้ำสระ นะครับ ถ้าสระสกปรกนะครับ สระสกปรก เอ่ออาจจะมี วัชพืชคุมเยอะนะครับวัชพืชคุมเยอะ น้ำก็จะไม่ได้โดนแสงแดดนะครับ มันจะอาจจะเป็น สนิมนะครับเรียกว่าน้ำเกิดสนิมนะครับเป็นน้ำที่สกปรกนะครับ น้ำไม่มีไนโตรเจนนะครับ น้ำที่สกปรกในบ่อในสระนะครับ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ก็ ถ้าน้ำเป็นสนิมนะครับ กิ่งและลำต้นจะดำนะครับ กิ่งและลำต้นจะดำของต้นทุเรียนนะครับเนาะ ก็มาสังเกตดูนะครับสำหรับ เอ่อน้ำ น้ำตามธรรมชาติน้ำบ่อน้ำสระนะครับ วิธี เอ่อแก้อาการก็คือนะครับอย่าลดให้โดนใบนะครับลดให้ต่ำที่สุดนะครับ ลดลดให้ต่ำที่สุดนะครับอย่าให้โดนใบทุเรียนนะครับ เอาแค่ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ อย่าให้โดนอย่าลดอย่าตั้งหัวสปริงเกอร์สูงนะครับสำหรับน้ำที่เป็นสนิมน้ำบ่อน้ำสระที่สกปรกนะครับ และที่มีวัชพืชคุมในบ่อในสระเยอะนะครับ จะทำให้น้ำเป็นสนิมนะครับ ก็เกิด เอ่อจะทำให้ต้นทุเรียนดำกิ่งดำนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็มาบอกเป็นแนวทางนะครับเนาะ แนวทางสำหรับการน้ำไช้น้ำรดนะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าครับผม เมื่อคืนฝนได้ตกแรงครับ ต่อพาเพื่อนๆมาดูสวนทุเรียนปอปั้นชาแนลกันนะครับผม วันนี้ฟ้าก็ปิดครับผม ยังไม่มีแสงแดดนะครับผม ต้นนี้ก็ กำลังแตกยอดนะครับผม ผมปลูกต้นเล็กนะครับผมไซส์มินินะครับ ต้นละหกสิบเซนนะครับ ซื้อมาในราคาที่หกสิบบาทนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีทุนนะครับ ก็ทยอยทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับทุเรียนคนทุนน้อยนะครับทุเรียนภาคอีสานนะครับเนาะ ทุเรียน คอนบุรีนะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็เม้นเข้ามาถามก็ได้นะครับผม หรือใครมีความรู้ก็เม้นมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ ผมยินดีรับนะผม เม้นมาสอบถามเรื่องปัญหาทุเรียน หรือใครมีความรู้ก็เม้นมาแลกเปลี่ยน ความรู้กันได้ครับผม ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็พามาดูนะครับ ก็สรุปนะครับสรุปก็ ควรตรวจ ค่า พี เอช น้ำนะครับ หรือ น้ำที่เราใช้อาบ ใช้ล้างหน้าแปรงฟันได้นะครับผม ถ้าเราใช้ล้างหน้าแปรงฟันใช้อาบได้ก็รดน้ำรดเอามารดทุเรียนได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราคิดว่ามันสะอาดเราคิดว่ามันโอเคนะครับ สำหรับ ผมก็ไช้น้ำบาดาลรดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เจริญเติบโตอย่าง เอ่อต่อเนื่องครับไม่ไม่มีการหยุดชะงักนะครับ นี่ครับผม ต้นนี้ก็ได้ปีเอ่อปีประมาณสามเดือนนะครับ หนึ่งปีสามเดือนนะครับต้นนี้นะครับ หนึ่งปีสามเดือนแล้วนะครับปลูกต้นละหกสิบเซนนะครับ ในราคาที่หกสิบบาทนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับทุเรียนถ้าเราเข้าใจนะครับ เราเข้าใจใน ของเขานะครับในตัวของเขาครับ เขาก็จะเจริญเติบโต เออเขาก็จะเจริญเติบโต ในแบบที่เขาจะเป็นนะครับ นี่ครับผม ก็ตอนนี้ก็สูงประมาณ เกือบสองเมตรแล้วครับผมสูงร้อยเจ็ดหกสิบกว่าก็ อีกก็เกือบสองเมตรแล้วครับท่วมหัวแล้วครับนี่ ท่วมหัวแล้วครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับผมไช้น้ำบาดาลรดนะครับ คนที่มี สระพักน้ำก็โอเคเลยครับ ถ้าเพราะว่าน้ำมันจะมีไนโตรเจนนะครับถ้าเราสูบมาพักไว้ก่อนนะครับมันจะดีนะครับ สำหรับผมยังไม่มีทุนขุดสระนะครับ ก็ไช้น้ำบาดาลรดรดไปก่อนนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็ ซื้อมาต้นร้อยยี่สิบครับผมต้นนี้เป็นต้นที่ซ่อมนะครับ ซ่อมต้นนี้ครับผมต้นนี้ รู้สึกว่าอาจจะปลูกลึกไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่เจริญเติบโตนะครับปลูกลึกเกินไปนะครับ ทุเรียนอย่าปลูกลึกนะครับปลูกแค่ตื้นๆก็พอนะครับผม ไม่ต้องปลูกลึกไม่ต้องขุดหลุมลึกนะครับ แล้วไม่ต้องกลบดินเยอะนะครับไม่ต้องกลบดินมากนะครับ ให้รากเขาลอยๆแล้วก็หาฟางหาอะไรมาคุม เพื่อป้องกันแสงแดดนะครับการปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป มาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับผม สำหรับ การ ปัญหาเรื่องทุเรียนนะครับ ทุเรียนมีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ